สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะวันนี้นะเรามาพบกันเช่นเคยนะคะแต่วันนี้เรามาในเรื่องของการลบนะคะคุณครูจะมีเพลงนะคะให้นักเรียนฟังนะคะนักเรียนร้องได้ก็ร้องตามนะคะ เพลงการลบนะคะเด็กชายเดชา ซื้อไข่มาตั้งสิบฟองโอแม่นวลละออ เลี้ยวมองอละไทยตากลม เดินตกสะพานกระดานกระทบไข่ดังโคมสองฟองแตกแล้วจมเหลือไข่กลมๆเหลืออยู่กี่ฟองนักเรียนว่ากี่ฟองคะมีอยู่สิบใช่ไหมคะแตกไปสองเหลือเท่าไหร่คะนักเรียน ใช่แปดไหมคะแปดคือคำตอบที่ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนมาดูนะคะว่าวันนี้การลบแบบมีขอยืมทำยังไงนะคะเรียนดูนะคะ เช่นเจ็ดสิบสองนะคะ ลบยี่สิบแปดนะคะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะวิธีทำ นะวิธีทำนะคะแล้วนักเรียนก็ขีดสองเส้นใช่ไหมคะแล้วเว้นตรงนี้สามช่องนะคะเว้นสามช่องปั๊บนักเรียนก็ใช้เจ็ดสิบสองนะคะตัวเลขช่องละตัวนะคะนะแล้วตัวเลขต้องอยู่ตรงกลางช่องด้วยนะคะเขียนให้สวยนะคะแล้วเครื่องหมายลบยี่สิบแปดนะคะขีดหนึ่งเส้นนะคะสองลบแปดนะคะอยู่ในหลักหน่วยลบไม่ได้ใช่ไหมคะ หนูก็ต้องยืมในหลักสิบเจ็ดใช่ไหมคะเจ็ดอยู่ในหลักสิบเมื่อยืมไปแล้วนะคะก็เหลือหกนะคะหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหกสิบนะคะเพราะอยู่ในหลักสิบยืมมาสิบก็ตรงนี้ก็เป็นสิบสองใช่ไหมคะนะ เพราะฉะนั้นสิบสองลบแปดเท่าไหร่คะสิบสองลบแปดนะคะ อ่านับเลยค่ะแปดแล้วอะไรคะแปดแล้วเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเท่าไหร่คะสี่นักเรียนก็ใส่สี่ลงไปนะคะหกลบสองก็เหลือสี่นะคะนักเรียนก็ใส่สี่สิบสี่นะคะแล้วก็ขีดสองเส้นนะคะแล้วเรียนดูต่อบตอบนะคะให้ตรงกับวิธีทำนะคะ แล้วก็ขีดสองเส้นเช่นเดิมแล้วก็เว้นหนึ่งช่องนะคะเอาคำตอบสี่สิบสี่นี้ใส่ลงไปนะคะก็เป็นเลขไทยด้วยนะคะตัวเลขช่องละตัวนะคะเป็นสี่สิบสี่นะคะ ต่อไปเรามาดูการบ้านของเรานะคะ การบ้านของเราไม่มีในหนังสือนะคะ นักเรียนต้องดูเองนะคะนะคุณครูเขียนเอาไว้ให้สามข้อนะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีทำการลบนะคะ ขอยืมนะคะ ข้อที่หนึ่ง เก้าสิบสองลบสิบห้านะคะ ได้เท่าไหร่นักเรียนดูในช่องสี่เหลี่ยมนักเรียนต้องแสดงวิธีทำนะคะ มีทั้งหมดสามข้อนะคะ นักเรียนทำให้เสร็จนะคะ แล้วส่งครูนะคะ สวัสดีค่ะ